สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ Aksorn on learn สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับการงานอาชีพกับครูอุบอิบนะคะ สำหรับในครั้งนี้นะคะ เราจะมาดูกันในเรื่องของการซ่อมแซมของใช้ภายในบ้านกันค่ะ เด็กๆรู้จักการซ่อมแซมไหมคะ ถ้านักเรียนไม่รู้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันว่าการซ่อมแซมคืออะไรค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับของใช้ภายในบ้านกันก่อนนะคะ อุปกรณ์เครื่องใช้ภายในบ้านเป็นสิ่งที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในการทำกิจกรรมต่างๆนะคะ หรือแม้แต่การที่เราเนี่ยกลับมาพักผ่อนอยู่ที่บ้านนะคะ เพื่อความสะดวกสบายของเรา สิ่งของพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นสิ่งที่เราใช้อยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เครื่องมือช่าง โต๊ะ เก้าอี้นะคะ ชั้นวางของ ตู้ หรือแม้แต่พวกเครื่องใช้เครื่องไฟฟ้านะคะ หรือว่าอุปกรณ์เครื่องใช้อื่นๆนะคะ ของพวกนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เราใช้ไประยะหนึ่ง อาจจะมีการชำรุดหรือว่าเสียหายได้นะคะ เนื่องจากเราอาจจะใช้ไม่ถูกวิธี หรือเราอาจจะใช้ด้วยความไม่ระมัดระวัง หรืออาจจะเป็นความไม่ตั้งใจของเราที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุทำให้อุปกรณ์เครื่องใช้เหล่านี้เนี่ยนะคะชำรุดหรือเสียหายค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามารู้จักความหมายและประโยชน์ของงานช่างกันก่อนค่ะ งานช่างนะคะก็คืองานที่เกี่ยวข้องกับการซ่อมแซม การสร้าง หรือการบำรุงรักษา ดัดแปลงสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆนั่นเองค่ะ งานช่างที่นักเรียนน่าจะเคยเห็นกันนะคะ ดังภาพนี้ อาจจะเป็นช่างปูน ช่างทาสี ช่างไม้ หรือว่าช่างไฟ แต่ละช่างเนี่ยนะคะก็จะมีการซ่อมแซมในแต่ละด้านไม่เหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นช่างปูนนะคะ ก็จะเกี่ยวกับงานก่อสร้าง แต่ถ้าเป็นช่างทาสีอาจจะเป็นเกี่ยวกับการประดับตกแต่งความสวยงามของอาคารบ้านเรือนนั่นเองค่ะ หรือถ้าเป็นช่างไม้ก็อาจจะเป็นช่างที่มีความถนัดในการใช้อุปกรณ์ และก็งานช่างที่เกี่ยวกับไม้นั่นเองนะคะ ส่วนงานช่างไฟก็อาจจะเป็นการซ่อมไฟฟ้า การเดินสายไฟ ประโยชน์ของการเรียนรู้เกี่ยวกับงานช่างนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยงานช่างเนี่ยเป็นงานที่ไม่ยากเลย สามารถทำได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายเลยนะคะ เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องศึกษาวิธีการนะคะ ในการซ่อมแซม หรือว่าการใช้เครื่องมืออุปกรณ์ให้ถูกต้องก่อนนั่นเองค่ะ อย่างแรกเลยคือเราจะสามารถใช้เครื่องมือได้อย่างถูกวิธีนั่นเองค่ะ อย่างที่สองนะคะ เวลาที่เราเจอสิ่งของเครื่องใช้ หรือว่าอะไรที่มันชำรุดเนี่ย เราก็สามารถที่จะซ่อมแซมได้ด้วยตนเอง สามก็คือเราสามารถเข้าใจคุณสมบัติของอุปกรณ์ต่างๆได้ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นงานไม้เราก็ต้องใช้อุปกรณ์ที่เกี่ยวกับงานไม้ อย่างเช่นค้อนตะปูนะคะ แต่ถ้าเป็นงานเหล็กเราก็อาจจะต้องใช้อุปกรณ์ที่เกี่ยวกับงานเหล็ก อย่างเช่น เครื่องตัดเหล็กนะคะ คีมอะไรพวกนี้ หรืออย่างที่สี่นะคะ จะฝึกให้เราเนี่ยกลายเป็นคนที่มีการสังเกตนะคะ คอยตรวจสอบข้อบกพร่อง หรือว่าสิ่งที่ชำรุดเนี่ยมันมีข้อบกพร่องตรงไหน ต้องแก้ไขอย่างไรนั่นเองค่ะ อย่างที่ห้านะคะ ถ้าเราสามารถซ่อมแซมได้ด้วยตนเอง ก็จะช่วยลดค่าใช้จ่ายของเราได้ แทนที่เราจะต้องไปจ้างช่างซ่อมให้ หรือว่าเราจะต้องซื้อใหม่นะคะ สุดท้ายนะคะก็คือ ถ้าเมื่อไหร่ที่นักเรียนเนี่ยมีความรู้เกี่ยวกับงานช่าง เยอะมีประสบการณ์นะคะ เราก็จะสามารถนำไปต่อยอดเป็นอาชีพ สร้างรายได้ เพิ่มรายได้ให้กับตนเองนั่นเองค่ะ ต่อไปเราไปดูกันค่ะว่าหลักในการซ่อมแซมนะคะ อุปกรณ์ของใช้ในบ้านเนี่ย ถ้าเราจะทำให้สำเร็จเราจะต้องทำอย่างไรบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ นั่นก็คือเมื่อไหร่ที่เราพบการชำรุดนะคะ เราควรรีบซ่อมแซมทันที อย่างที่สองนะคะ นั่นก็คือสำรวจชนิดของวัสดุหรือว่าลักษณะของการชำรุดของอุปกรณ์ของใช้เหล่านั้นนะคะ ว่ามีลักษณะการชำรุดแบบใด ควรที่จะใช้อุปกรณ์ใดมาซ่อมแซม และที่สำคัญก็คือเราจะได้ซ่อมแซมได้อย่างถูกวิธีนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ อย่างที่สามก็คือถ้าเรานะคะไม่รู้วิธีการซ่อมแซม หรือเราอาจจะไม่เคยมีประสบการณ์ เราอาจจะเลือกการศึกษาวิธีการซ่อมแซมเนี่ยจากคู่มือก็ได้นะคะ หรือในยุคปัจจุบันนะคะ เรามีอินเทอร์เน็ตเข้ามาช่วย เราก็อาจจะสืบค้นจากในอินเทอร์เน็ต ว่าเราควรใช้วิธีการซ่อมแซมแบบใด ใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ ในเมื่อเรารู้วิธีการซ่อมแซมแล้ว สิ่งต่อมาก็คือเราจะต้องเตรียมอุปกรณ์เครื่องมือนั่นเองค่ะ อุปกรณ์เครื่องมือช่างส่วนใหญ่ก็จะต้องใช้ให้ถูกกับประเภทของงานนะคะ อย่างที่ห้าก็คือ เวลาที่เราซ่อมแซมอุปกรณ์เหล่านี้ เราจำเป็นต้องใช้ความประณีตนะคะ แล้วก็ความรอบคอบ รวมไปถึงความระมัดระวังในการใช้อุปกรณ์ต่างๆ ข้อสุดท้ายข้อที่หกนะคะ ก็คือการประเมินผลการทำงานนะคะ หลังจากการซ่อมแซม ซึ่งเวลาที่เราซ่อมแซมเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ เราควรจะตรวจสอบดูว่าการที่เราซ่อมแซมไปแล้วเนี่ยผลสำเร็จมันเป็นอย่างไร ซ่อมแซมได้จริงหรือเปล่า หรือถ้าหากว่ามันไม่สำเร็จเนี่ย เราควรจะต้องแก้ไขตรงวิธีการไหน หรือว่าใช้อุปกรณ์อะไรให้มันเหมาะสม เราก็กลับไปทำใหม่ให้ดีขึ้นแค่นั้นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ กับความรู้ที่ได้รับในวันนี้ เสียดายจังวันนี้เวลาหมดแล้ว ไว้เรามาเรียนรู้กันใหม่ในครั้งหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education